วัดศรีดอนไชยไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าสร้างขึ้นเมื่อไหร่ แต่จากการสัมภาษณ์ พระประหลัดจรินทร์ธรรมวโร เจ้าอาวาสวัดศรีดอนไชย ท่านได้เล่าว่า เดิมวัดนี้มีชื่อว่าวัดป่ากล้วย แต่ได้มีพระโพธิรังสี มารชีศาสนาธิการ อดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปที่ห้า และอดีตเจ้าอาวาสวัด พร้อมด้วยหลวงโยนการพิจิตรหรือหม่องปัญโยอุปโยคิน คหบดีค้าไม้ชาวพม่า สมัยพระเจ้ากาวิโลรสสุริยวงศ์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่หก แห่งราชวงศ์ทิพย์จักร และผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้ร่วมกันฟื้นฟูวัด จากเดิมที่เคยเป็นวัดร้าง และได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดศรีดอนไชย วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตกำแพงเวียงชั้นนอก วัดแห่งนี้ในอดีตเคยเป็นที่ปลงศพเจ้าอุตการโกศลหรือเจ้าน้อยสุกเกษมณเชียงใหม่ ตำนานเรื่องราวในเพลงมาเมียของจรัลมโนเพ็ชร รวมถึงเคยเป็นที่พำนักของครูบาศรีวิชัย เมื่อครั้งต้องอธิกรณ์ ณ บริเวณศาลาบาท เป็นเวลานานถึงสามเดือน วัดแห่งนี้มีสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมที่สวยงามเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังตั้งอยู่ใจกลางการท่องเที่ยวของเชียงใหม่ ตรงถนนไนท์บาซ่า ใครที่อยากมาชมความงามของวัดเก่าแก่ในเขตกำแพงเวียงชั้นนอก ที่ตั้งอยู่บริเวณไนท์บาซ่า ก็พลาดไม่ได้กับการมาเยี่ยมชมที่วัดศรีดอนไชยนะคะ